เดียกับพี่แมทก็เป็นผู้ป่วยโควิดในรอบแรกเลยนะคะ ก็ต้องขอบคุณทางคุณหมอนะคะ คุณพยาบาลแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ทุกๆคนนะคะ ที่ช่วยให้เราทั้งสองคนแล้วก็ครอบครัวเนี่ยผ่านพ้นช่วงนั้นมาได้นะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่วิกฤต แล้วก็เป็นช่วงที่ทุกคนลำบากมากๆเลยนะคะ ก็ครอบครัวของเดียนะคะ แล้วก็เดียเองขอส่งกำลังใจให้นะคะสำหรับผู้ป่วยที่กำลังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนะคะ ก็ขอให้หายเร็วๆนะคะ คนที่คุณรักแล้วก็ครอบครัวเนี่ยกำลังรอคุณกลับบ้านอยู่นะคะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ติดนะคะ ขอให้ไม่ติดนะคะ แล้วก็อย่าลืมดูแลตัวเองให้ดีๆเลยนะคะ อย่าลืมใส่แมสล้างมือบ่อยๆนะคะ แล้วก็ใช้แอลกอฮอล์เจลนะคะ พยายามอยู่บ้านไว้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้นะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เดียได้เห็นน้ำใจของคนไทยเยอะมากๆเลยนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคเงินอาหารของใช้อุปกรณ์ทางการแพทย์นะคะ ก็เรียกว่าเราเป็นลมหายใจเดียวกันนะคะ ก็ต้องช่วยกันให้ผ่านพ้นช่วงนี้ไปให้ได้นะคะไงก็ขอส่งกำลังใจให้กับทุกๆท่านด้วยนะคะ เราจะต้องผ่านมันไปให้ได้ค่ะ